สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับหาวันเที่ยวนะคะ วันนี้เรามีภาคต่อจาก มอโดโคนะคะ วันนี้เราเดินทางขึ้นดอยอ่างขางนะ วันนี้เราเลือกขึ้นทาง บ้านอรุโณทัยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเส้นทางอรุโณทัยเนี่ยจะง่ายจะยากยังไง เพราะว่า พี่ในพื้นที่นะคะ เขาบอกว่า ถ้าจะขึ้นดอยอ่างขางนะ ให้ขึ้นทางอรุโณทัยจะดีกว่านะคะ เพราะว่าทางชัยปราการชันนะ ชันมาก เพราะว่า เราเคยผ่าน เราเคยไปมาแล้ว ชันจริงๆ เดี๋ยวไปดูการเดินทางของเรานะคะว่าจะง่ายจะยากหรือชันไม่ชันยังไง ไปติดตามชมคลิปได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดนะ วันนี้เราไปอ่าน พี่เขาบอกว่าขึ้นง่าย แยกอรุโณทัย นี่ไง ดู ทางโรงแรม ทางนี้50 กิโล โอ้ทางเข้าแบบดีอ่ะอยากเข้าห้องน้ำอ่ะเขาอยู่ไหนวะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเส้นทางของแยกอรุโณทัยที่ คนที่นี่เขาแนะนำมาบอกว่าให้ขึ้นทางแยกอรุโณทัยมันจะง่ายกว่า ทางชัยปราการหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูว่า ง่ายจริงไหมเหมือนเราเคยขึ้นทางนี้แหละ ที่เคยมามันเป็นอ่างเก็บน้ำ ดูสวย คือตอนนี้ปวดฉี่มาก เดี๋ยว เราให้ มันคล้ายๆปางอุ๋งเลย เนี่ยทุกคนไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ มันคือที่ไหนไม่แน่ใจนะแต่แบบ มันเหมือนปางอุ๋งมากเลย เดี๋ยวเราเดินทางต่อ ไป อ่างขาง ไป รถเยอะอ่ะที่นี่ เออใช่ ชื่ออะไร ห้อง ดอยอ่างขาง2 กิโล คือ ทางไหนนะเด็ก ความจำเสีย ตามไป ที่ไงมันเป็นตลาด แล้วทีนี้ คือ กูอยากเข้าห้องน้ำมาก มันมีห้องน้ำแบบ บริเวณเมือง เดี๋ยวเราไปถาม อ๋อ ห้องน้ำเข้าได้ไหมคะ
ตรงไหนครับ
ห้องน้ำอะค่ะเข้าได้ไหม
เข้ามาในเข้าตรงนี้นะ เข้าไปนะ ด้านนี้เข้าไป
เข้าได้
ข้างใน
บ้านพี่เหรอคะ โอ้ขอบคุณค่ะ โอเค เนี่ยเราขอเข้าห้องน้ำเก่งก็ล่ะ เนี่ย เข้าไปทางนี้ เข้าทางนี้ อันนี้ ห้องน้ำเปล่าวะ ฮ่า โอ้ยเข้าห้องน้ำก่อนนะ หมู่บ้านผาแดง เส้นอรุโณทัยเรา ขึ้นทางนี้เราจะผ่าน หมู่บ้านผาแดงเนาะเส้นนี้เราเคยมาแล้ว ถามว่าชันไหมชันแหละ แต่เขาบอกอีกทางนึงจะชันกว่านี้ เดี๋ยวมาจุดชมวิว ซุยถัง แป๊บนึง นี่ สวยเลย นักท่องเที่ยวเยอะมาก สวยอะ เดี๋ยว พามาดูป้ายนะจ๊ะ จุดชมวิว ดอยซุยถัง โอ้สวย จุดชมวิวดอยซุยถัง สวยมาก โอ้ เราไปต่อ พุทธอุทยานแห่งชาติซุยถัง โอเคไปต่อ เราเจอแล้วดาวเสือโคร่งสวยมาก ว้าว
จอดไหนวะ จอดไหนวะ เออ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 
ลายสวยๆมีเยอะเลยนะ
มาหาที่กางเต็นท์กันจ้า ลานกางเต็นท์ดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ ค่ากางเต็นท์คนละ 30 บาทต่อคนต่อคืน และค่าเข้าอุทยานคนละ 30 บาท ส่วนเต็นท์มีให้เช่าหลังละ 225 บาทต่อคืน นอนได้ 2-3 คน มีแบบห้องพักนะคะ ราคา 1,500 ถึง 2,000 บาท หรือเปล่า ถามราคาอีกทีนะจ๊ะ ห้องน้ำจะแยกทั้งชาย หญิง ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะจ๊ะ ส่วนไฟฟ้าที่จะใช้ชาร์จแบตเตอรี่มือถือหรือ power bank อะไรประมาณเนี้ย ให้ใช้กับส่วนกลาง แต่ไม่ได้ใช้กับสายพ่วงมานะจ๊ะ คือเราต้องไปขอชาร์จกับพี่เจ้าหน้าที่อยู่ประมาณเครื่องละ 20 บาทประมาณนี้นะ ส่วนอุปกรณ์เครื่องนอนให้เช่าก็จะมีเสื่อ แผ่นปูนอน ไฟตกแต่งเต็นท์ ร้านค้าก็จะมีอาหารตามสั่งหมูกระทะ มี 2-3 ร้านให้เลือกนะคะ อุณหภูมิที่เราไปวันเนี้ย กลางคืนอยู่ที่ 8 องศานะ หนาวมาก วันที่เราไปคือวันที่ 29 ธันวานะคะ อากาศเย็นมาก ตอนเช้าคือแบบ ไม่มีทะเลหมอกนะ สายๆมันก็จะเป็นหมอกฟุ้งขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ไปดูบรรยากาศกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป สถานีเกษตร อ่างขางกับไร่ชา 2000 ค่ะ ไปเลยจ้ะ ไร่ชา 2000 เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวบนดอยอ่างขางที่ต้องแวะ หลังจากชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ม่อนสน หรือไปชมทะเลหมอกซุยถังแล้ว ให้มาต่อที่นี่ แนะนำให้มาเที่ยวในช่วงเช้าประมาณ 7:30 น.และจะได้จังหวะของแสงสวยที่เริ่มส่องมากระทบสายหมอก เส้นทางมาไร่ชาเดินทางสะดวก เปิดให้เข้าชมฟรีไม่เสียค่าเข้า ไร่ชา2000มีทั้งดอกนางพญาเสือโคร่งสีชมพูและสีขาว ช่วงเดือนมกราคมยังมีโอกาสได้เห็นดอกนางพญาเสือโคร่งบาน ทำให้บรรยากาศเนี่ยโรแมนติกมากเหมือนอยู่ในต่างประเทศเลย ภายในไร่ชายังมีร้านชาและมุมนั่งพักผ่อนจิบชา พร้อมไปกับชมวิวสายหมอกและแปลงชาที่อยู่ข้างล่าง วันที่เรามาไม่มีทะเลหมอกเพราะมาไม่ทันหรือยังไงก็ไม่รู้นะแต่เรามาประมาณ8โมงอะยังไม่ทันเลย ยังไงไปดูบรรยากาศ ใน ไร่ชา2000กันดูนะคะว่า เพื่อนๆมาแล้วจะคุ้มไหม ไปดูกันเลยจ้า สำหรับ EP ดอยอ่างขางนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วต่อไปวันเดินทางจะเดินทางไปไหนอีก เราจะมาอัปเดตให้ฟังเป็นระยะระยะนะคะ ส่วนช่วงนี้ก็ขอพักสักแป๊บหนึ่งแล้วจะกลับมาใหม่ในเวอร์ชั่นคนใหม่ สวัสดีนะคะ
梦中人，熟悉的脸孔，你是我守候的温柔。就算泪水淹没天地，我不会放手。每一刻孤独的承受，只因我曾。